วิซันลูกค้าเข้าอ่ะนายไปรับลูกค้าให้หน่อยดิ
ไปดูเองดิสภาพแบบนั้นนะฉันไม่อยากไปดูหรอก เสียเวลา
อะไรของนายเนี่ย เดี๋ยวฉันไปรับเองก็ได้อ้าวฟังหน่อย
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าดิฉันชื่อแพรวนะคะยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรว
ไม่ทราบว่าลูกค้าได้นัดไว้หรือเปล่าคะ
ทำไมอ่ะ ถ้าไม่ได้นัด ดูรถไม่ได้เหรอ หรือว่า ทำเรื่องซื้อไม่ได้เลย
เปล่าค่ะดูได้ค่ะ
นั่นไง ว่าแล้ว เจอพวกป่วนเขาแล้วไง โหยยายแพรว
งั้นต้องพาผมไปดูรถเลย
ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวลูกค้ารบกวนรอสักครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันขอตัวไปเอากุญแจรถก่อน
เออเร็วๆแล้วกัน
ค่ะ ซัน นายช่วยฉันพาลูกค้าไปดูรถหน่อยสิ
ทำไมฉันต้องไปด้วย สภาพแบบเนี้ยไม่มีปัญญาซื้อรถเต็นท์เราหรอก โหยเสียเวลา
มานี่เดี๋ยวฉันพาไปเองก็ได้
เออเตือนแล้วนะ ไม่ฟังเองนะ
มาแล้วค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ เชิญค่ะ ดิฉันแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยทั้งประหยัดน้ำมันไม่วิ่งก็น้อยและที่สำคัญนะคะใช้งานได้ไม่ถึงปีเองค่ะถือว่าใหม่มากๆเลย
ขอถามให้คุณหน่อยสิ ทำไมผมต้องเลือกซื้อรถที่เต็นท์คุณด้วยอ่ะ
ถ้าคุณลูกค้าซื้อรถที่เต็นท์เราทางเรามีประกันชั้นหนึ่งให้ฟรีค่ะแล้วก็รับประกันหลังการขายตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ
มีคนอื่นอีกไหมอ่ะ
นี่ค่ะงั้นเชิญลูกค้าด้านนี้เลยนะคะ นี่เป็นรถสำหรับครอบครัวค่ะ
แล้วทำไมต้องรถครอบครัว
เพราะว่ารถคันนี้มีที่นั่งเยอะแล้วก็ห้องโดยสารกว้างค่ะส่วนประกันต่างๆทางเราก็แถมให้เหมือนกับคันที่แนะนำเมื่อกี้เลยค่ะ
แล้วราคาล่ะเท่าไหร่
ราคารถคันนี้อยู่ที่500,000 บาทค่ะ
500,000เลยเหรอ เฮ้ย นี่ ผมตัวคนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมียเนี่ย ซื้อไปก็ตั้ง500,000เลยเหรอลดให้หน่อยนะ
อ๋อ จริงๆราคานี้ลดไม่ได้แล้วอะค่ะแต่เดี๋ยวยังไงฉันจะลองไปถามผู้จัดการให้นะคะ
ผมขอถามคุณหน่อยนะ คุณไม่รู้สึกรำคาญผมเลยเหรอ ผมยังพูดจาไม่ดีกับคุณแถมยังเรื่องมากอีกอะ
ไม่หรอกค่ะคุณลูกค้าก็พูดปกติดีนี่คะ
แล้ว ถ้าเกิดว่า ผมดูรถที่เต็นท์คุณแล้วผมไม่ซื้อเลยล่ะ คุณจะโกรธผมหรือเปล่า
ฉันไม่โกรธหรอกค่ะแค่คุณลูกค้ามาเยี่ยมเยียนที่เต็นท์เราเนี่ยทางเราก็ดีใจแล้วค่ะ
ถ้างั้น คุณไปทำงานของคุณต่อเถอะ เดี๋ยวผมเดินดูเอง
ได้ค่ะแต่ถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามฉันได้เลยนะคะ
ครับพี่ปอย ผมเจอเต็นท์รถที่น่าเชื่อถือแล้วก็บริการดีแล้วนะครับ ได้ครับ ถ้ายังไงเจอกันที่นี่นะครับ
ไงล่ะ นี่แพลว ฉันจะบอกอะไรให้เธอนะ ฉันรู้นะว่าเธออยากทำยอด แต่บางทีเราต้องดูด้วยว่าลูกค้ามีตังค์หรือไม่มีตังค์ไม่ใช่ไปไล่ขายให้เขาหมดแบบนี้เสียเวลาเราหมด เออ นี่ฉันจะสอนเธอ อย่างแรกที่เราต้องดูเนี่ย ลูกค้าเดินเข้ามาใช่ป่ะ เราต้องดูว่าแต่งตัวยังไงมีตังค์หรือเปล่า นี่ ไม่ใช่เหมือนไอ้ ผู้ชายคนเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหเข้ามาป่วนจากประสบการณ์ของฉันฉันดูก็รู้แล้วว่ามันเข้ามาป่วนน่ะ อย่างเธอเนี่ยต้องเรียนรู้อีกเยอะ นะ สวัสดีครับ นี่ ดูอย่างผู้ชายคนนี้ดูรู้ว่ามีตังค์ คนนี้ฉันจัดการเอง ลูกค้าครับสวัสดีครับ คุณลูกค้าสนใจรถคันไหนบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ พอดีผมมาหาคุณแพรวครับ
คุณแพรวใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ฉันแพลวค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ฉันรับใช้หรือเปล่าคะ
พอดีผมกับน้องชายเนี่ย ว่าจะออกรถที่เต็นท์คุณสัก10 คัน เพราะว่าจะเอาไปบริจาคให้กับทางมูลนิธิต่างๆนะครับ ก็เลยว่าจะมาออกรถกับคุณ
จริงเหรอครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าสนใจรถ10 คันเลยเหรอครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถครับ พนักงานคนนี้เนี่ยประสบการณ์ยังน้อยครับคุณลูกค้า ตามผมมาดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถครับ
ผมคุยกับคุณแพรวครับ ผมไม่ได้คุยกับคุณ
พี่ปอย
เอานิก
มาแล้วเหรอครับ
คุณลูกค้าคะ ไม่ทราบว่าเลือกรถได้หรือยังคะ
เลือกได้แล้วครับ พี่ปอยที่นี่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ผมนี่อิจฉาเจ้าของเต็นท์รถที่นี่จริงๆเลยอะ ที่มีพนักงานดีๆแบบคุณ ส่วนคุณ ผมในฐานะลูกค้า ขอฝากเลยไว้หน่อยนะ คนเราจะรวยหรือว่าจะจน มันไม่ได้วัดกันที่เสื้อผ้าการแต่งกายหรอกนะ คนเราทุกคนก็เท่าเทียมกันเพราะเราเป็นคนเหมือนกัน ยิ่งคุณทำงานที่ต้องบริการลูกค้าแบบนี้นะ คุณต้องบริการลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เลือกปฏิบัติ พี่ปอยครับ ผมว่าเราไปทำสัญญากันดีกว่า เดี๋ยวคุณแพรวนำไปเลยนะครับ
ได้ค่ะ งั้นเชิญลูกค้าด้านนี้เลยนะคะ
เชิญครับพี่ปอย
แก นั่นมันแฟนเก่าแกนี่นั่นน่ะ
จริงเหรอ
เออ นั่นน่ะกำลังเดินอยู่นั่นน่ะ
อุ๊ยกระเป๋าหล่น
เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ
เอ้ย คุณ ทำอะไรของคุณเนี่ย
พีท
นิกเองเหรอ ขอโทษนะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พี่นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
นี่ กระเป๋าพีทเองเหรอ
ใช่ค่ะ
พีทเป็นไงบ้างอ่ะสบายดีหรือเปล่า
สบายดีค่ะ ตั้งแต่ฉันเลิกกับพี่ไปเนี่ยนะ ชีวิตฉันก็สบายขึ้นเยอะเลยอะ แล้วนี่พี่มีปัญญามากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้ด้วยเหรอ จะมีเงินจ่ายหรือเปล่านะ
พีทแกพูดแบบนี้กับนิกได้ไงอะ
ก็ฉันพูดความจริงนี่ ฉันจะบอกให้นะ ว่าตอนที่คบกับฉันเนี่ยนะ พาฉันไปกินแต่ร้านอาหารข้างทางราคาถูก ร้านอาหารหรูๆแบบนี้นะไม่มีปัญญาพาฉันไปกินเลย แล้วตอนนี้นะจะมีปัญญามากินได้ไง
นี่คุณฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ฉันว่าเราเช็คบิลกันเถอะ
จะรีบเช็คบิลทำไมเรายังกินไม่หมดเลย
ก็จะได้รีบไปจากไอ้กระจอกนี่ไง น้องคะเช็คบิลหน่อยค่ะ
แกนะแกจะไปทำแบบนั้นกับนิกทำไมอ่ะ
ทำไมฉันทำไม่ได้เนี่ยความจริงอะนะ ฉันอยากจะเอาอาหารมีหน้าด้วยซ้ำ ต่อไปเนี้ยแกพูดชื่อนี้ฉันได้ยินอีก
โอ้ยโอเคโอเค ฉันว่าเข้าไปข้างในดีกว่า พร้อมหรือยังแก
พร้อมแล้วยะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะพวกเรามา
สวัสดีค่ะ พวกเรามา
เจอกันอีกแล้วนะ
นิก
เชิญนั่งก่อนสิครับ
คุณทำงานที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ ที่นี่เป็นที่ทำงานของผมเอง นอกจากจะเป็นที่ทำงานของผมแล้ว ที่นี่ผมยังเป็นเจ้าของอีกด้วยนะ
สวยไหมวะแก
แต่ก็แค่บริษัทเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตอะไร
บริษัทไม่เล็กเลยนะคะ พนักงานก็มีตั้งเยอะ ตอนนี้ชีวิตคุณดีขึ้นมากเลยนะคะ ไม่เหมือนตอนที่คุณคบกับฉันเลยอะ
พีท เมื่อตอนที่อยู่ร้านอาหาร คุณยังดูถูกผมอยู่เลยนะ แถมยังเอาน้ำมาเทราดบนหัวผมอีก ดูนี่สิ ยังเปียกเลยนะ แต่พอรู้ว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทที่คุณจะมาของานทำ คุณก็เปลี่ยนไปเลยนะ ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไง ผมถึงได้รู้สึกโชคดีมาตลอด ที่คุณทิ้งผมไป โอเค เอาเป็นว่าการสัมภาษณ์งานของคุณในวันนี้ จบลงแล้วครับ คุณไม่ผ่าน
นิกเห็นแก่ที่เราเคยเป็นแฟนกันเถอะนะคะ คุณรับฉันเข้าทำงานเถอะนะ
ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วนะ คุณไม่ผ่านสัมภาษณ์งาน ทางบริษัทของเรา ไม่รับคุณเข้าทำงาน เชิญกลับไปได้เลยครับ
ไปสิเขาไล่แล้ว
ผมไล่คุณคนเดียว คุณแพรวครับ คุณอยู่ก่อนนะครับ ผมจะสัมภาษณ์งานคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะที่รับฉันเข้าทำงาน
ผมต้องขอบคุณคุณมากกว่าคุณแพรวที่คนเก่งๆอย่างคุณเลือกมาร่วมงานกับทางบริษัทเรา
คุณนิกคะ
ทำอะไรพีท
พี่อยากจะชวนคนนี้ไปทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
ผมไปกับคุณไม่ได้หรอก
ทำไมอะคะ
ก็ผมชอบกินอาหารข้างทาง ผู้หญิงไฮโซอย่างคุณ ไปผมไม่ได้หรอก
แต่วันนี้พีชยังเห็นคุณนิกไปกินข้าวร้านอาหารหรูอยู่เลยนี่คะ
ร้านอาหารร้านนั้น เป็นร้านของภรรยาผมเอง คุณแพรวครับ ผมต้องขอตัวก่อนนะครับพอดีว่า ผมต้องไปซื้อสร้อยเพชรให้ภรรยานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่มาทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องหนี
แล้วหาที่นี่เจอได้ไง
ชีวิตของเธอก็ดูสุขสบายดีนี่
นี่พวกแกทำอะไรอ่ะ
นี่น้ำหวาน ทำไมไม่โทรไปหาที่บ้านบ้าง เป็นคุณหนูดีๆไม่ชอบใฝ่ต่ำอยากอยู่รูหนูกับไอ้หนุ่มบ้านนอกคนนี้
พี่คะ หนูอยู่ที่นี่หนูสบายดีค่ะ พี่ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้ว พ่อกับแม่เป็นไงบ้างคะ
พ่อกับแม่เหรอ เดี๋ยวนี้อ่ะท่านไม่ว่าอะไรแล้วล่ะ ที่อยู่ของแกท่านก็เป็นคนให้พี่มา
ถ้างั้น พี่กับน้ำหวานนั่งคุยกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมของว่างมาให้
เออ แล้วเดี๋ยวนี้ร้านเป็นไงบ้าง คนเยอะไหม
ก็ดีนะคะ ไม่เหนื่อยมาก พอได้พักบ้างตอนที่ไม่มีลูกค้าค่ะ ก็พอเลี้ยงชีพได้ไปวันๆนะคะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
นับตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะให้แกจองโต๊ะไว้ให้พี่2โต๊ะทุกวันเลยนะ
อะไรนะคะ
ต่อไปนี้อ่ะให้พนักงานที่ออฟฟิศของเรามากินข้าวเที่ยงที่นี่ทุกวันแล้วก็ไปเบิกกับบริษัทได้เลย
ครับท่าน
ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ที่แสนดีของหนู
ยายดื้อ
เดี๋ยวกินนี่เสร็จก็ร้านเดิมนะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวเย็นเจอกัน
จัดไป
อาหารมาแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับพี่ ไอ้น้องมานี่เนี่ย
ครับพี่
กูบอกมึงแล้วไง ว่าอย่าใส่ผักคะน้า มึงฟังกูพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่พอดีว่าวันนี้ลูกค้าที่ร้านเยอะมากเลยทางครัวเขาน่าจะลืมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับ ไม่ฟังที่ลูกพี่กูบอกเลยใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ใส่ไง
เดี๋ยวผมรีบไปเปลี่ยนให้นะครับ
เดี๋ยว มึงไปเรียกน้องคนนั้นมาดิ
คือ น้องเขาทำงานอยู่นะครับพี่
กล้าขัดคำสั่งลูกพี่กูเหรอฮะ เขาบอกให้ไปเรียกมาก็ไปเรียกมาไง ยังไม่ไปอีกหูหนวกได้ไงวะอยากตีนเหรอ
เดี๋ยวก่อนค่ะ มีอะไรค่อยๆคุยกันจะดีกว่านะคะ งั้น งั้นเอางี้ดีกว่านะคะ มื้อนี้ถือว่าพวกเราสองคนเลี้ยงผู้พี่เองนะคะ
นี่คุณมัวทำอะไรอยู่เนี่ย รีบไปเปลี่ยนให้พี่เขาสิ ไปสิ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยว กูบอกให้พวกมึงไปแล้วเหรอ กลับมานี่ กลับมาดิ
ได้ค่ะ
น้อง มานั่งตรงนี้ดิ พี่ว่าน้องมานั่งกินอะไรเย็นๆกับพี่ดีกว่าไหม เร็วดิ
งั้น หนูขอเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าแทนนะคะ
เดี๋ยว กูบอกให้มึงกินน้ำเปล่าเหรอ ฮะ
พี่ครับ เอางี้ดีไหมครับ คือ น้องเขาไม่ดื่มอะครับ เดี๋ยว ผมขอดื่มแทนเองนะครับ
พี่นิก
กูให้มึงพูดแทนกูเหรอ ฮะ
นี่แกทำเกินไปแล้วนะ ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
นี่มึงกล้าไล่กูออกจากร้านเหรอ ฮะ เดี๋ยว
ไหน ใครหน้าไหนมันไม่กินผักคะน้า
โอ้โห โผล่มาจากไหนอีกวะเนี่ย สวยซะด้วย
ไม่สวยธรรมดานะลูกพี่ สวยมากด้วย
น้อง พี่ว่าน้องมันนั่งกินอะไรแก้คอแห้งกับพี่ดีกว่าไหม
นี่แกกล้าปฏิเสธลูกพี่ฉันเหรอฮะ หยุด
ใครหน้าไหนกล้าแตะคุณแบมวะ ขอดูหน้ามันหน่อยดิ
คุณแบม คุณแบมเหรอครับ แล้ว คุณแบมมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ
พี่คะ
พี่ ผมต้องขอโทษนะครับคุณแบม ผมตาต่ำเองอะ
คนที่แกต้องขอโทษอ่ะไม่ใช่ฉัน
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร แต่คราวหน้าไม่ต้องมาร้านนี้อีกก็พอ
ครับ
เดี๋ยว ใครอนุญาตให้แกไป ทีนี้แกก็ไปได้แล้ว
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่ ไม่เป็นไร